สวัสดีกลางทุ่งนาครับพี่น้อง FC โทรมาเมื่อวานนี่แหละ เห็นว่าอยู่ต้นสงวนครับตีทอย เหมือนก็ไม่ต้องตีครับ ไม่รู้ว่ารังเดียวกันก็ที่ FC ส่งรูปมาหรือเปล่าแล้วดูรังอีกทีหนึ่งครับ ต้นสงวนกลางนาเลย เขตกระโทกโชคชัย ต้นสงวน อยู่ได้ยังไง พอด เอาคนละรังครับพี่น้อง เดี๋ยวจะดูรูป อีกทีหนึ่ง โอ้ยยังวะ ไม่มีตัวออก ไม่มีตัวเข้าตัวออกครับนี่ตามตัวยากครับ รังใหญ่อยู่ อีกรังหนึ่งก็ต้นสงวนเหมือนกันครับ TFC ส่งรูปมา นี่ครับอยู่ช่องตรงนี้แหละ นี่นะครับเดี๋ยวจะซูมครับ นี่อีกรังหนึ่ง อันนี้อยู่บนยอดครับอันนี้เขาบอกไม่ต้องตีทอย คนละต้นกันครับ คนละต้นคนละรังกัน นี่ครับอยู่บนยอดเนี่ยปลายนิ้วโป้เนี่ย โอเคครับ คนละต้น เขตกระโถกเหมือนกันต้นสงวนเหมือนกัน อันนี้อยู่ทึบๆหน่อยครับเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ โอ้อยู่บนยอดนะครับ ปลายนี่แหละครับเห็นแต่ถ่ายรังครับ เห็นถ่ายรังครับเห็นครึ่งรัง โอเคครับไม่ต้องตีทอยแล้วมั้ง เชือกโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนทำครบอีกสักครู่ ครบเรียบร้อยครับพี่น้อง เขาเอาเครื่องดื่มมาให้ต่างหาก <laughs> โอ้ดีแท้ เตรียมเชือกให้พร้อมมีด เล็กมีดใหญ่กันไว้ เชือก ครบขึ้นเลยครับ รอยเขาปาดครับนะ กิ่งนี่ครับแล้วเขาปาด รังเดียวกันเลยใหญ่ไปนู้นข้างบนนู่น ไปขึ้นเลย ขึ้นแล้วครึ่งทางแล้วครับ โอ้แล้วก็ปาดสองรอบเลยครับกิ่งนี้ครับ สองรอบเลย นู่นครับรัง สวยอยู่นะ ปาดหัวน้ำเลยหัวน้ำก็ปาดอย่างใหญ่ หัวน้ำมันอยู่กลางรังด้วย สุดครบเลย เป็นยังไงผึ้งไม่ค่อยออกจากรังนี่ หารังอยากหาตัวอยาก พูดละ นี่แล้วก็ปาด หัวมือ โอ้หัวน้ำนะ นอนอยู่กลางรัง เลยโคบพ่อหวยอยู่ใช้เชือกฟาง ใหญ่อยู่นะ น้ำเอานี่ ไป ไม่ จะโดนกล้อง อยู่ไกลๆกันเลยโอ้โห หน้าสองก้อนหรือเปล่า โอ้โหน้ำไหม น้ำเน้นๆ สองก้อนครับ หัวท้าย ขอไปครับ ท้ายแล้วก็กลาง เท่าๆกันเลยครับ อ๋อหัวน้ำไหม อยู่เป็นเดือนเดือนกว่านั่นแหละกำลังใส่เที่ยวสองครับ ตรงนี้เที่ยวสองครับ เที่ยวแรกอยู่ท้ายๆนี่ครับ อ๋อใหญ่เลยครับขอบคุณที่ติดตามและชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ อ่ะลุย โอ้ย ใหญ่พอ เชือกตกใช่ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ น้ำสองลังหนึ่ง อ่ะ ล้างก่อนละมั่งนี่ พันล่างก่อนครับพี่น้องเกสรมีน้อยครับ มีไม่เยอะโอ้ตอด หมดแดงกันนะ เกสรมีน้อย ครับ ว่าโดนหัวหน้าเฉยเลย อ๋อฝั่งหนุน มีตัวอ่อน จุ อ่ะ น้ำสองก้อน อ่ะด้านนี้มีตัวอ่อน เอาน้ำ ก็ ถุงใหม่อีกแล้ว มึกถุงใหม่ น้ำปิดตา สวยสวย โอ้ก่อนแหลก เป็นถุงไปเลย สั่นละ ช้ำดี ลองไป ไม่ถึงเอาตัวเขา เอ๊ะ มีก้อนหนึ่ง สองสวยๆเหมือนกัน เท่ากันเลย สองก้อน อ้าวก้อนนี้ก็ยังสวย อ้ายฉ่ำเลยครับพี่น้อง สวยดีครับ ไปลง นั่นละ โยงลง ไม่โยงไม่ได้หรอก ขนาดนี้แหละ ตกใจน้ำชาเลย ถึงพื้นแล้วครับ ถึงพื้นแล้ว ถึงพื้นแล้ว โอ้ละ นู่น FC จอดรถลอยอยู่นู่นขาวๆพูดละ ไปลง ขอบคุณครับเนี่ย โอ้โหนี่แบ่งกันครับพี่น้อง หัวน้ำสวยๆเลยคนละก้อน โอ้ยยิ้มแฉ่งหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบผมก็ได้ก้อนหนึ่งครับ นี่ก้อนหนึ่งสองก้อนพอดีเลย สวยๆเลยเอาลังไหมครับ
รัง สักนิดก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไปทำลาบครับ
อ๋อ เดี๋ยว
โอ้รังไม่มากก็ได้
ลังมันเกือบถอด
โอ้ครับผมครับ
ครับ โอเคครับไปเราไปต้นสงวนอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องไป ขอบคุณครับ อีกลังครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะทำไปครับ FC โบ ไปครับ ที่เรียกว่าจะลังเดียวกันที่ไหนได้ต้นสงวนเหมือนกันคนละลัง มาทีเดียวก็ว่าให้มันคุ้มเลยครับพี่น้อง ให้มันได้มากกว่าหนึ่งลัง <laughs> ตามนั่นเดี๋ยวไปดูกันครับต้นสงวน อยู่เหมือนโล่งๆเลยครับต้นสงวนต้นนี้มันจะดุแหละ ถ้าโล่งๆอย่างนี้ มันจะดุ โอ้หนูใช่ไหม มันยอด เห็นแล้วครับดูมันยอด โอ้สูงแท้ ตัวนี้เป็นรังหนึ่งครับ FC มาครับพี่น้อง
อ๋อสวัสดีครับผม FC พันหมึก
<laughs> ครับผมโบ นี่ครับตัวสงวนที่มันยอดแหละ
เพิ่งไปแซมมันมาเพิ่งออกจากพระ ยังไม่ได้นี่เลยนอนชั่วโมงเดียว เลิกงานมา
เอาพืช ตีถอยเอา ตีถอยสักหน่อย
โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ
โอ้โห มันยอดละ
มีนานตะแกงรถมุ่นเนี่ย
ต้นนี้ ดูยอด มองเห็นกระทางเลย โอ้ตาล ตาลอย่างดก พูดแล้ว โอ้หน้าเหมือนอย่างใหญ่ เดี๋ยวจะซูมครับบนยอดอีกสักครู่ โอ้ย เป็นยอดเลย โอ้ย โอเคครับพี่น้อง เหมือนห้องน้ำอย่างใหญ่ครับ <laughs> เหมือน โอเคเดี๋ยวเจอกันด้านบนอีกสักครู่ ทำครบ สุดครบแล้วพี่น้องบนยอดเลย นี่หน้าเราอยู่บนยอดหมดแดงเต็มเลยครับ ผึ้งพี่นี้หมดแดงครับ เสมอยอดตาลละ สูงเกิน หัวอีก ไม่ต้องใช้ถ้อยครับ กระดึบไปทีละ2 เมตร แล้วก็ถึงกิ่ง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยแหละ โอ้พุ่งหาเลย นั่งนี่ พุ่งหาแล้วแกะครบ เอาขูด กล้องขูดหัว กิ่งผุซะด้วยนะ นี่ครับ จับอยู่ในผุนี่ โอ้ยรังแก่เลย โดนหัว ควบขึ้นมาครับ ฮะ โอ้โหมัน น้ำพอได้อยู่ รังแก่เลย โอ้โหครับพี่น้อง รังแก่เลยโอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ ลุย รังก่อนครับพี่น้อง ยอดเลย ชั่ว แย่แล้ว ใหม่ครับพี่น้องเมื่อทุ่งใหม่ น้ำเริ่มพอแล้ว สุดเอื้อมครับพี่น้อง น้อง พอครับ แต่เหลือสักขวดหนึ่งนี่แหละ ลงครับ ไปลง สูงเลย โอ้โหสูงกว่าหยอดตาลอีกหรืออ่ะไป โยงเชือกมาครับไปลงครับ
มันจะมาตอมไผไฟตามไฟเอง
ครับพี่น้องลงมาแล้วครับมะนาวแยกตัวออกแล้วก็ขอบคุณ FC น้องโบ้
สวัสดีครับผม
<laughs> กระโทษครับขอบคุณคุณแม่ครับ
AFC
คุณแม่จ้าจากแม่สิริจ้า
จ้า นี่ครับได้รังที่สอง รังแรกครับ รังแรกแบ่งเขาแล้วครับหัวหน้ามันอย่างดีครับรังแรก นี่ รังที่สองเกือบล่างครับ <laughs> ใส่ตะขวดหนึ่ง
แฟ นพานมึกจ้าแฟนติดตาม
FC รังอยู่ในตะกร้าครับพี่น้อง เราจะเก็บของเตรียมกลับบ้านเลย
แต่จะกลับเลยเนาะ
จ้ากลับเลยครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะติดต่อไปโทรบอก
ครับผมขอบคุณมากครับแม่
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
พอครับพี่น้องสองรังที่โชคชัยวันนี้ก็มาตัวสงวนเหมือนกันรังนี้อยู่บนยอด
อันนี้ปักธงชัยจ้า
<laughs> อ๋อนี่ปักธงชัย
จ้าเขตปักธงชัยจ้าธุระข้ามคุณ
เขตรอยต่อ อ๋อปักธงชัยแล้ว
มันเป็นเขตปักอ่ะ
ปักธงชัยสี่แยกไว้ใส่
อ๋อ เดี๋ยวผมจะกลับเลยครับพี่น้องพอครับพี่น้องสองรังไปนี่ มาไกลบ้านอยู่ก็เอารถมาครับนี่
ชอบคือกัน
รถมอเตอร์ไซค์
ชอบคือบ้านคือป่าอย่างนี้ดิ
<laughs> พอครับพี่น้องกลับบ้านเจอกันคลิปหน้าครับผม
จ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ